น้ำมันไม่ไอนะครับ น้ำก็เดี๋ยวลองเร่งดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ ด้านหลังกับผมเป็น ISUZU Dragon นะครับ ISUZU Dragon คันนี้นะครับจดทะเบียนปี สี่สิบ ราคาแค่หลักหมื่น อ่าวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเป็นรถบ้านแท้เจ้าของเดิมใช้งานอยู่ใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ ISUZU Dragon คันนี้นะครับ สีสวยนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สี่สิบ นะครับนี่ใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆรถป้ายสกลนะครับบอยไม้จอจานเก้าเก้าสามเก้าจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด คันนี้เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ พวงมาลัย power ราคาแค่หลักหมื่นนะครับเปิดอยู่ที่ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ อ่ารถสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับสีสวยอาจจะมีตำหนิมั่งนะครับ มีตำหนิมั่งนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ของเดิมไฟตาเต็มนะครับนี่ไฟตาไม่มีร่องรอยแตกร้าว นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนมั่งนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับกระจกหน้าดีนะครับนี่กระจกนี่ สวยงามนะครับภาษีอ่ายังไม่เอามาติดใส่นะครับเราไปต่ออยู่นะครับ รถเดิมๆบางๆครับฟังเสียงได้นะครับบางๆเลย เอส แอล เอ็กซ์ นะครับมี แถบลายสติกเกอร์ตรงนี้นะครับนี่ มาพร้อมกับรถเลยนะครับนี่ถ้าลายนี้นะนะครับ อ่าประตูเปิดง่ายนะครับเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับเจ้าของเดิมอ่าเคยใส่เครื่องเสียงมานะครับนี่ นะครับเคยใส่เครื่องเสียงมาเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่ นะครับเบาะเดิม อ่า เบาะด้านหลังก็เบาะเดิมนะครับนี่ของเดิมนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับนี่ อ่ารถสวยพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลสบาย จดทะเบียนปี สี่สิบ นะครับ อีซูที่ไอมังกรทองนะครับนี่ดากอนเนาะดากอนอืม ด้านหลังก็จะมี roll bar ให้นะครับนี่มี roll bar แล้วก็มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับ รถดำบางๆเลยนะครับนี่ ชัดทรงชัดซีนะครับเจ้าของเดิมใส่พยางตัวนี้ไว้มองไม่เห็นนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับนี่ของ Isuzu โดยตรงนะครับดอกยางดี นะครับไฟท้ายดีนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ไฟท้ายของเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ เปิดฝาท้ายดูหน่อยนะครับ กระบะฝาท้ายก็โอเคนะครับนี่นะครับยังสวยอยู่ดูดีอยู่นะครับนี่อาจจะมีสนิมมั่งนิดหน่อย นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท อ่า นะครับต่อรองได้นะครับราคาต่อรองได้อยู่ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้เด้อนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับนี่เจ้าของเดิมใช้งานอยู่นะครับ เจ้าของเดิมใช้งานอยู่เป็นรถบ้านแท้ เขามาฝากขายนะครับเจ้าของเดิมมาฝากขาย อ่าเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ขับไปไล่ไปสวนอยู่ นะครับพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับคันนี้ ISUZU Dragon สีไม่มีตำหนินะครับนี่สีสวยอยู่นะครับนี่ สีสวยประตูฝั่งทางด้านคนขับก็โอเคนะครับนี่ ไม่ช้ำนะครับเปิดปิดง่ายสบาย กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะอาจจะมีรอยฉีกขาดมั่งตรงนี้นะครับ เบาะขาดมั่งเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่ของเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาก็ของเดิมนะครับนี่ของเดิมเลยนะครับ เดิมจริงๆครับคันนี้เดิมจริงๆนะครับราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเอ้า ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับฝนจะมาแล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่สี่แสน สี่แสนหกพันกิโลนะครับสี่แสนหกพันกิโล เกียร์ก็เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ เกียร์ธรรมดาห้า speed เกียร์ยังแน่นเลยนะครับเกียร์ดี เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลยนะครับม่านวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ อ่าม่านวัดใช้ได้หมด ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ ออกหมดนะครับ แอร์ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะครับที่ปัดน้ำฝนโอเคใช้ได้นะครับ ส่วนกระจกไฟฟ้าก็ นะครับ ใช้ได้นะครับนี่ออโต้ด้วยนะครับนี่ ขึ้นง่ายลงง่ายใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็โอเคครับนี่ขึ้นง่ายใช้ได้นะครับนี่ อืมนะครับใช้ได้เอาเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของ ISUZU Dragon คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเทอร์โบนะครับ เชื้อเพลิงดีเซล ฝาหน้าเดิมนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับ อ่าเพจจากโรงงานอยู่ครบ น้ำมันไม่ไอนะครับ น้ำก็เดี๋ยวลองเร่งดูก่อนนะครับ อาจจะดันขึ้นมามั่งนะครับอาจจะเกิดจากการ สั่นสะเทือนของรถนะครับ ถ้าจังหวะเร่งก็ โอเคอยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมครับนี่พวกแผ่นกันชนวนความร้อนของเดิมนะครับนี่ ของเดิมหมดนะครับนี่นะครับ รถสวยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องดีเกดีวิ่งทางไกลสบายเลย นะครับ พร้อมใช้งาน ISUZU Dragon คันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ISUZU Dragon คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับให้โทรมาสอบถามกันก่อนเด้อรถจอดอยู่ที่สกลนครนะครับ อ่าส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้อแล้วก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ